ก็ได้ไปแข่งรถบุรีรัมย์อ่ะ ไปด้วยอ่ะ ใส่กล้องมีแต่พิตตี้เมียบอกว่ามาถ่ายพิตตี้ใช่ไหมไม่ได้มาแข่งรถ มาแข่งด้วย
เพราะว่าขบวนแห่มา ของโรงเรียน เออตรงนั้นเหมือนกันทันไหม เราไปทำบุญตักบาตรพระมาตอนเช้าอ่ะ ฮะ อ๋อ ได้ยินแต่เสียงเจไดอ่ะเสียงแม่มันไม่ได้ยินอ่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักเฮิงนางอ่อนนะคะ วันนี้ฮักเฮิงนางอ่อนมาอยู่ที่ ขบวนศิลปะร่วมสมัยหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ใช่
Art Carnival นะคะ ขบวนศิลปะร่วมสมัยหนึ่งเดียวในประเทศไทย
บ๊ายบาย
วันนี้จะมี
นี้นะหน้าหนาวลงมาป่ะ
ริ้วขบวนศิลปะร่วมสมัยเปิดโลก 18 อำเภอด้วยกันนะคะ ณ หอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติเชียงราย ณ ที่แห่งนี้ที่ท่านผู้ชม ได้เห็นได้ชมในขณะนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ขบวนก็จะเริ่ม เข้ามาแล้วนะคะ ฮักเฮิงนางอ่อนก็จะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ขบวน เปิดโลก 18 อำเภอด้วยกันนะคะ ขบวนจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั้น อีกสักครู่หนึ่งเราจะชมไปพร้อมกันนะคะ มาแล้วนะคะ รถนี้คือ รถรางนำเที่ยวเทศบาลนครเชียงรายค่ะ อาจารย์เฉลิมชัยนะคะ อาจารย์เฉลิมชัยค่ะ เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็จะได้เห็นอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ ซึ่งในงานวันนี้ค่ะ ทางฮักเฮิงนางอ่อนนะคะ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ นี่คือ Art Carnival นะคะ ขบวนศิลปะร่วมสมัย หนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ
ระวังตีนอกนะ ขนาดนั้นเนี่ย
ขอโทษนะคะ
มาเยี่ยมละกรุณาอยู่หลังพรมแดงครับ
เข้าใจ
เอ๊ะไปอยู่บนมันเนี่ย
ถามทั้งหลาย
ขอโทษครับ ขออยู่หลังพรมแดงครับ
อยู่มุมเดียวกันผมว่าภาพไอ้เห็นจริงกัน
เอาอีบอกเขาส่งตัวแทนแล้วเขาไปนั่งดูขบวน
ก็นี่กันเนี่ยคนเนี่ยเสียงดังสั่งได้
ว่าไปเลย
นี่ทีมเปิ้ล
ก้มเอาเนอร์
ขยำพรมแดงกันตาเลยนะวันนี้นะ
จังหวะมันมี
อีกสักครู่หนึ่งนะคะขบวน
แกนตานี่มันเติกไง
ริ้วขบวน
มาอยู่บังไง
ศิลปะร่วมสมัยก็จะผ่านมาบริเวณนี้นะคะ
อยู่ตัดแกนตา มันจะเต็กแกนตาเนี่ยก็เปิดอ่ะ
ก็ขอโทษนะคะ
นั่นนะเซฟี่แล้ว
ขอบคุณครับประเทศรัฐมนตรีมานะครับพี่น้องครับ ขบวนของเราจะต้องล้อมือมันถึงจะงาม ตอนแรก ตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะมาเลยมันมางามรอ3แอบปักกี้นาที นะครับ5 โมงเกินมันมืดพอมืดมันจะงาม เนาะขอพี่น้องอดทนรออีกหน่อยฟังผมโม่ไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ
<laughs> ขอเชิญท่านไปนั่งก่อน ค่าเวลา
แม่นุชให้ดู
นี่คือเสียงของอาจารย์เฉลิมชัย
นะพี่น้องครับ
ภาพไปก่อนนะคะ
นะคะ
พี่น้องครับ
ตอนนี้ขบวนเขายังไม่ผ่านค่ะ
วันนี้เนี่ยสุดยอด
เพราะว่าอาจารย์บอกว่ามันยังไม่มืดค่ะ
นะพี่น้องเชียงรายของเรา ได้ช่วยกัน 18 อำเภอ
ต้องขบวนผ่านต้องมืดก่อนค่ะ มันถึงจะสวยแบบ
นะครับทำงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่
อาจารย์ว่าอย่างเงี้ย นี่คืออาจารย์เฉลิมชัยนะคะ
เพื่อประกาศศักดิ์ศรีของเจ้าเชียงรายของเราที่ยิ่งใหญ่ไปทั่วโลก
อาจารย์เฉลิมชัยค่ะ
นะครับ อย่างคิดอย่างฮะ อ๋อมันจะโชว์โลโก้ โลโก้ของเนี่ยนะมันจะฮัลโหลฮัลโหล Where you from? German. ว้าว Guten Tag ครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องที่มาจากที่อื่นด้วยนักท่องเที่ยวทุกท่านนะเดี๋ยวเรารอให้ฟ้ามืดหน่อยวันนี้แหมฟ้า มืดช้าเหลือเกิน เพราะอาจจะมีคนที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดมารวมกันอยู่ที่นี่มากเกินไปนะ <laughs> โอ้ทั้งพี่น้องนักท่องเที่ยวด้วยทุกท่านนะมาที่นี่กันเยอะมากนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นที่เชียงราย นะครับท่านพี่น้องวันที่9นะครับ ธันวาเป็นวันเปิดงานที่หอศิลป์ อยู่ที่ หอในอยู่ที่สนามบินถ้าท่านไปสนามบินนะตรงไปสนามบินอยู่ซ้ายมือท่านเห็นตึกสองสีสีขาวกับสีดำตั้งงานอยู่ด้านขวามือซ้ายมือของท่าน นะนั่นแหละคือหอศิลป์นะที่ผมสร้างให้พี่น้องเชียงรายและประเทศชาตินะครับเพื่อรองรับงานเชียงรายเป็นเล่ที่ยิ่งใหญ่ที่รวมเอางานศิลปะของศิลปินระดับโลกมาไว้ที่นี่เอามาให้พี่น้องได้ชมจนถึงเดือน เมษายนนะ ตั้งแต่วันที่ 9 เราเปิดงานที่ใหญ่ที่นั่นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานเปิดนะท่านรัฐมนตรีก็มาวันนี้ท่านรัฐมนตรีได้ให้เกียรติ มาที่นี่นะเพื่อมาดูขบวนตบมือท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์นะ นี่พี่ชายผมเลยนะ พอเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเสร็จเรียบร้อยวันเดียวเรียกผมไปบอกไอ้น้องมากินไวน์กับพี่หน่อย <laughs> เราได้คุยกันนะก็ถือว่า มาร่วมกันสรรสร้างเมืองเชียงรายเมืองศิลปะของเราให้เป็นจริงเป็นจังนะซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลนะในยุคสมัยนี้เน้นมากนะครับในเรื่องของศิลปะจึงส่งท่านเสริมศักดิ์มานะให้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงนะเราได้คุยกันหลายเรื่องนะวันนี้ทุกอย่างก็ราบรื่นด้วยดีนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายของเราถึงแม้ท่านจะป่วยนะท่านป่วยนะท่านอุตส่าห์มาวันนี้สุดยอดนะครับนั่นคือสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราท่านลองยกลองเหนื่อยทั้งสองสามท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะ แม่ นะครับนี่ก็โอ้โห ช่วยกันเต็มที่เนี่ยรองผู้หญิงสาวของเรานี่ยิ่งโอ้โห ไม่จืดนะฮะเหนื่อยมากเลยไม่เคยจืดเลยเหนื่อยมากทำงานด้วยกันนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมรอให้ท่านอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มืด <laughs> เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวท่านจะดูนะเวลาเราเปิดแล้วท่านดูนะแสงสีมันจะยิ่งใหญ่มากอลังการงานสร้าง
อาจารย์นะคะ อาจารย์เฉลิมชัยค่ะ
นะท่านช่วยกันแชร์
อาจารย์เฉลิมชัย
นะครับพี่น้องที่มานักท่องเที่ยว
ที่ สร้างวัดร่อง
ถ่ายรูปสวยๆของท่านแล้วส่งไปที่บ้าน
ที่วัดที่เป็นสีขาวสวยงาม
แล้วแชร์กันไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวแม่นุชหันกล้องให้ดูว่าหอนาฬิกา
นะมีฝรั่งมากมายมาที่นี่เขาจะแชร์รูปที่สวยที่สุดไปทั่วโลกนะแป๊บเดียวงานที่จังหวัดเชียงรายของเราก็จะไปสู่ทั้งโลก
ตรงนี้ นี่ก็เป็นฝีมือของอาจารย์
ทั้งรอบโลกทั้งหมดนะเพราะมีฝรั่งต่างชาติ
รายการ
มีคนเอเชียมาที่นี่มากมาย นะวันนี้มีคนไปที่วัดร่องขุ่นของเรามีฝรั่งไป 1,850 คน นะมีเอเชียทั้งหมด 800 กว่าคนนะดังนั้น เราก็จะมีคนมาอยู่ที่นี่ครึ่งเดียวก็มากมายแล้วนะดังนั้นก็จะส่งกันทุกคนนะส่งรูปไปก็ประกาศความยิ่งใหญ่ของประเทศชาติของเรานี่คือซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านจิตวิญญาณนะเราจะเห็นว่าการส่งทุกอย่างไปทั่วโลกนั่นคือสิ่งที่ประกาศศักดิ์ศรีของจังหวัดเชียงรายประกาศความยิ่งใหญ่ของงานศิลปะของจังหวัดเชียงรายดังนั้นพี่น้องคนเมืองของเราจะไปลืมช่วยจะหายตัวต้องถ่ายรูปงามๆขัดหูป๊อกปักยืนเตะทำเป็นเซลฟี่ห้าตังค์ส่งไปเลยส่งไปเด็กๆมันก็แชร์กันออกไปจะว่าจะไงมันจำแม่ฮะนะนั้นจำไว้เลยพี่น้องเลยเอ๊ะกี่บุกมาหาชักอินเลย มา พูดซะเหนื่อยเลยเดี๋ยวไม่รู้มันเมื่อไหร่มันจะมืด
ตอนเน็ตสัญญาณเน็ตบ่ค่อยดี
แม่ ดูพระอาทิตย์แล้วไอ้ห่ายังสว่างจ้าอยู่เลย ดูที่พระอาทิตย์ยังไม่เหลือบ
ถ้าขบวนมาแม่นุช
ตึกเลย แม่พี่น้องใจเย็นผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ก็เหนื่อยเท่าๆกับพี่น้องเรานะครับโอ
จะใช้วิธีการ อัด วิดีโอยาวนะเจ้าเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมัน้
ย
ขาดๆหายๆ
นี่มาจากไหนแหละ อีแม่ลุกกันได้มานี่แม่นั่งสำล้อมาเนี่ย
เดี๋ยวให้เปิดปีหน้ามาคุยกัน
นะ อีแม่นั่งสำล้อมาลุกกันได้มา อำเภอจัง บอกแล้วแล้วมานักท่องเที่ยว อำเภอเถินโอ้โหสุดยอดอำเภอเถินโอ้ตบมืออำเภอเถินนะโอ้โห โอ้โหแล้วนี่ตั๋วมาจากไหน ตั๋วมาจากไหน
มาจากวัดร่องขุ่นค่ะ
ว้ายว่าไปเลย หาว่ามาจากวัดหลวงคุณว่ะโอ้แย่หมดประตูตะโกสโขของแต่ นี่มาดูโอ้ ดูไหน
เวียงแก่นเจ้า
โอ้ยคนเป็นแก่นนี่งามเนาะนี่อดีตนางงามแง่เลยเนี่ย
มาพี่ครับ
นะโอ้ยตัวงามขนาดนี้ตัวเนี่ย นึกถึงตัวเป็นสาวน้อยๆเนาะ
มาดู มาของงาม
อ่ะนั่งลงมา พี่น้องมาจากไหน มาจากไหนครับ ฮะ เวียงป่าเป้าอ๋อเวียงป่าเป้าสุดยอดเวียงป่าเป้าโอ้โหเวียงป่าเป้านี่นายอำเภอนี่นายอำเภอ นายอำเภอนะปุ่นนะโอ้โหนายอำเภอ อ้าว นายผมได้
ค่ะท่านผู้ชมก็จะ
เดี๋ยวพี่ อย่าไปลืมนะพี่น้องโอ้เต็มหมดเลยอ่ะถนนอ่ะเดี๋ยวมันจะผ่านที่นี่เนอะลบเลยเนอะถ้ามันลบมันจนอ่ะ
ได้เห็นอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ
เนาะเดี๋ยวมันจะผ่านสายนี้เลยเนาะ
ได้มาทักทายพี่น้องประชาชนที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
เอาไปช่วยกันพอพระอาทิตย์ลงเร็วๆหน่อยป่ะ พระอาทิตย์อ่ะ
อาร์ตคาร์นิวัลนะคะ
โอ้พอเนาะ วันนี้อย่ามาแดดดีแต่ว่าเจ้า สวัสดีครับ โอ้เริ่มอินเลยไปยังพูดแตนนี่
จัดณ
ไปเอาหมักจกโปกมาบอก
หอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติเชียงรายนะคะ
เอามาเล่นนะอย่าง บนเวทีหน่อย
หอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติเชียงรายค่ะ
นะ เป็นไงครับ เนาะยืนไหวอยู่เนาะยืนไหวอยู่เนาะ หมูที่นั่งนี่ยังมันคือมันมานั่งมอง <laughs> เปลี่ยนกันนั่งเปลี่ยนกันนั่งสัก3 นาทีเนาะพี่น้องเปลี่ยนกันสัก3 นาทีนั่ง ได้เจ้า พร้อมแล้วกัน พร้อมแล้วว่าเปิดว่าพร้อมแล้ว เพราะว่ามีรายการมีพิธีการน้อยที่บนเวทีนะครับสักกำขอพิธีการเซ็ตกุมือ นะครับเอาละครับ ครับเอาน้อยหน่อยครับ โอ้ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนนะครับเดี๋ยวพิธีการจะเกิดขึ้นเดี๋ยวสกรรมพิธีการจบขบวนมาเลยตึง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 นะเนาะเอาครับ เชิญเลยครับพิธีกรมาเชิญเลยครับ
ไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย งานศิลปะร่วมสมัยระดับโลกในประเทศไทย ด้วยผลงานร่วมแสดงของศิลปินไทย และศิลปินระดับโลกจาก 21 ประเทศ 9 ธันวาคม 2566 ถึง 30 เมษายน 2567 เปิดโลกการตื่นรู้แห่งศิลปะอย่างไร้พรมแดน ไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย
Yeah, that's also Biennale Krabi 2020. I also Krabi. Chai. Oh, sorry. ขอบคุณครับ โคราชไหมโคโรนาเยอรมัน ไหม
The Open World เปิดโลก เปิดประเทศ เปิดบ้าน งานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย 2023 ระหว่างวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ถึง 30 เมษายน 2567 5 เดือนเต็ม จะเกิดอะไรในจังหวัดเชียงราย นิทรรศการแสดงผลงานศิลปะของศิลปินระดับโลกจาก 23 ประเทศทั่วโลกกว่า 60 คน ณ ทุกมุมเมืองของเชียงราย อาทิ หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย วัดร่องขุ่น พิพิธภัณฑ์บ้านดำ ไร่เชิญตะวัน อุทยานศิลปะวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง สิงห์ปาร์คเชียงราย เป็นต้น ศาลาแสดงนิทรรศการของกลุ่มศิลปินและองค์กรต่างๆ ทั้งจากในและต่างประเทศที่มาร่วมสร้างสรรค์ผลงาน เช่น กลุ่มศิลปินแม่ยิงอาร์ติสคอลเลคทีฟ กลุ่มสลาเมืองพาน กลุ่มศิลปินสีน้ำนานาชาติ กลุ่มศิลปินแม่ลาว เป็นต้น เปิดบ้าน สตูดิโอของศิลปินเมืองเชียงรายอีกกว่า 80 แห่งทั่วทั้งจังหวัดเชียงราย อาทิ ขัวศิลปะ
ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และผู้บริหารของกระทรวงวัฒนธรรมของเรา ท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงราย นะครับพร้อมท่านนายกเหล่ากาชาด จังหวัดเชียงรายท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย พี่น้องหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงรายทุกท่าน คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์กุล ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย ท่าน ศาสตร์เมธี ดร.เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ อาจารย์นครพงน้อย ผู้อำนวยการอุทยานศิลปะวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง ท่านผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ กันทลักษณ์ศิลปิน ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ผม ขอถือโอกาสนี้กราบเรียนต่อพี่น้องที่เคารพว่าผมตั้งใจเต็มใจนะครับและสูญเกียรติอย่างยิ่งที่มา เปิดงาน ประชาสัมพันธ์งานอันเป็นยิ่งใหญ่ งานเปิดโลกนะครับเพื่อให้คนทั้งโลกรู้จักจังหวัดเชียงรายว่ามีของดีอะไรบ้างนะครับคงไม่ใช่เฉพาะศิลปะวัฒนธรรมอย่างเดียวนะครับเชียงรายมันเป็นจังหวัดที่น่าอยู่มีสิ่งดีๆอีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้น การจัดงานคราวนี้นะครับเป็นงานงานหนึ่ง ที่สนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ในการที่รัฐบาลมีนโยบายว่าจะ ให้พี่น้องประชาชน นะครับ20 ล้านครอบครัวนะครับมีงานทำมีอาชีพ ที่กล่าวไว้ว่า1ครอบครัวต่อ1ซอฟต์พาวเวอร์นั้น นะครับนั่นก็คือ รัฐบาลมีแผนงานมีโครงการที่ชัดเจนว่าจะให้พี่น้องประชาชนมีงานทำมีอาชีพ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นอาชีพทั้งหลายที่จะตามมาอีก10 กว่าอาชีพหรือ10 กว่าอุตสาหกรรมนั้นมาจากซอฟต์พาวเวอร์ทั้งสิ้นนะครับซึ่งซอฟต์พาวเวอร์นั้นเป็นงานในหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรม นะครับก็จะเอาซอฟต์พาวเวอร์มาเป็น คุณค่าที่ดีของวัฒนธรรมมาต่อยอดให้เป็นมูลค่าเพื่อจะสร้างรายได้นะครับให้พี่น้องหายจนนะครับมีเงินใช้ตามนโยบายรัฐบาลดังนั้นการจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นงานที่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายร่วมแรงร่วมใจกันจัด อย่างสุดกำลังความสามารถนะครับผมไม่เคยมาร่วมงานใดที่มีผู้คนมากเช่นนี้นะครับ มากเช่นนี้ขอให้ตบมือให้กับพี่น้องเชียงรายทุกคนนะครับ ใครบอกว่าไม่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็ให้มาดูเองนะครับ ถึงจะรู้นะครับ ครับ ก็เลยกราบเรียนว่าขั้นตอนการเตรียมงานทั้งหลายทั้งปวงนั้น ได้เตรียมงานมาที่ดีแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นความร่วมแรงร่วมใจ